ไปดูเรื่องโอกาสของบาเยิร์นมิวนิกกับฮันซี่ ฟลิคดีกว่า นี่เขาจะ
นะ
return กันได้หรือเปล่าถ่านไฟเก่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
คุณผู้ชมครับบางทีเราก็ต้องให้เครดิตกันบ้างนะครับ
ทำไมคะ โอเค โอเค
พูดเป็น1วันเท่านั้น
เออ
ถูกไหม
ค่ะ
พูดเป็น1วันเท่านั้นว่า
มันมีโอกาส
หลังจาก แพ้เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยและประเด็นคือพูดเองไม่ได้ไปดูที่ไหนด้วยนะเน่มัน
นี่
ใครก็คิดได้ถ้ามันอยู่ในวงการฟุตบอลเยอรมัน
ก็ คือตอนนี้โดยสถานการณ์เราเชื่อว่าในบาเยิร์นมิวนิกอ่ะมัน นึกออกปะ
โหและคนนี้เขาตอนคุมทีมนี่มาหาเก่งอ่ะได้7ถ้วยอ่ะ7 ถ้วยรางวัลอ่ะ
ก็จริง ก็จริง แต่ทีนี้เนี่ยเอาเป็นว่าโดยภาพรวมข้างนอกมองเนี่ยยังไม่เห็นความชัดเจนเพราะว่าอ่ะก็ทูเคิลยังเป็นผู้จัดการทีมอยู่ไม่ได้มีข่าวอะไรออกมาขนาดนั้น
อือฮึ
แต่ลึกๆสื่อเขาก็เชื่อกันว่าในนั้นเนี่ยระส่ำแน่นอนไม่ว่าจะเป็นบอร์ดบริหาร
ครับ
กับทูเคิลหรือทูเคิลกับห้องแต่งตัวนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยบิลก็เลยตีข่าวค่ะว่าหนึ่งในบอร์ดบริหารของบาเยิร์นมิวนิกอย่างทางด้านของอูรี่เฮเนสเนี่ยติดต่อแล้วแบบคุยแล้วกับฮันซี่
นักฟุตบอล คนเก่าคนแก่เลย
ฟลิคว่าเฮ้ยสนใจไหม
ใช่
ถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบก็อยากมาคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกอีกไหม
ครับ
นะคะซึ่งฟลิคเองอย่างที่ป๊อปบอกก็เคยคุมบาเยิร์นในช่วง 2019 ถึง 2021 ตอนนั้นก็คว้าไป 7 ถ้วยอ่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าผลงานเนี่ยนะเขาเอาไปเปรียบกับถ้าคุณผู้ชมดูฟุตบอลเยอรมันจุ๊บไฮเกต เหนือกว่าเดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าเหนือกว่าเป๊ปกัวเดียโอล่าด้วยนะ
เอาจริงปะมีแฟนลิเวอร์พูลหลายคนอยากได้ฮันซี่ ฟลิคนะ
ชัวร์เลย
ถูกไหมเพราะว่าโดยสไตล์เยอรมันบอลเยอรมันมาถึงปุ๊บไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก
จริงๆนะพูดตามตรงนะ ผมว่าลิเวอร์พูลได้ฮันซี่ ฟลิคนะ เสี่ยงน้อยกว่าอลอนโซ่อีก
เข้าใจใช่
ผมพูดในมุมประสบการณ์นะ
ใช่ใช่เข้าใจสิ่งที่ป๊อปพูดเพราะว่าเอาอ่ะคือแต่อย่างที่บอกอ่ะโดยลิเวอร์พูลอ่ะ ภาพของความเป็นแบรนด์มันสูงไงคือเขาก็มองว่าแบบสมมติมาเป็นโอชาบิลองโซโดย
Loyalty ใช่
แพ็กเกจมันมาครบแต่ความเสี่ยงเสี่ยงสูงนะถูกปะ
ดูดีไม่เอาเจอหลาดไปล่ะ
ความเสี่ยงเสี่ยงสูงเพราะว่าอ่ะก็เอ้ยมันแบบ มันก็เหมือนเดิมพันนิดนึงอ่ะแต่ฮันซี่ ฟลิคเนี่ยฝีมือเห็นอยู่แล้ว แต่โอเคอาจจะไปเสียกับทีมชาติหน่อยนึง
ยกเว้นกับทีมชาติ
เพราะฉะนั้นอ่ะกลับมาที่บาเยิร์นก็คือเขาก็อยากได้ฟลิคกลับมาคุมทีม
ไม่แต่ว่า
ถ้าสมมติเสียแบบถ้าเกิดแยกกับทูเคิล
ใช่ แล้วถ้าใครบอกว่าโชเซ่ มูรินโญ่กับแมนยูงานมันดูเหมือนไม่ finish ผมบอกเลยว่าโอ้โหคุณดูดิบาเยิร์นมิวนิกตอนนั้นนี่ดูถ้วยอะไร
อ่ะ อืม
แชมเปี้ยนส์ลีก
ใช่
บุนเดส ได้มาแบบ7ถ้วยฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอีกแล้วทำไมเขาถึงออกครับคุณผู้ชมครับเขาทะเลาะกับซาลีฮามิซิดบาเยิร์นมิวนิกมีข้อดีและข้อเสียในเวลาเดียวกันครับก็คือทุกคนที่ทำงานในสโมสรรู้เรื่องฟุตบอล
อืม
รู้เรื่องอุตสาหกรรมที่เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะขยับอะไรเนี่ยเขาแข็งแกร่งมาก
ใช่ ค่ะ
แต่ในข้อเสียก็คือพอเวลาคนรู้มันมาอยู่ด้วยกันเยอะ
อืม
การล้ำเส้นมันเกิดขึ้น
ใช่
เขาทะเลาะกับ บราโซซาริอามิสิตแล้วทำให้เขาต้องกระเด็นออกจากตำแหน่งผมจำได้เลยว่าวันที่ออกจากบาเยิร์นอ่ะ แฟนบาเยิร์นได้นาวเกลสมันยังลังเลว่าควรดีใจไหม
ยังแบบโหยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นนะครับบาเยิร์นไม่ต้องคิดมากเลยครับ
อืม
ถ้าจบซีซั่นแต่ว่าให้ความเป็นธรรมทูเคิลนิดนึงผมว่าเขายังมีโอกาส last chance ครับ
อืม
คืนนี้ฮะ
ค่ะ
คือถ้าเขาชนะลาซิโอได้ แล้วเขาไปต่อในแชมเปี้ยนส์ลีก ผมว่าเขาก็ยังไม่ตายอ่ะ
โอ้โหแต่ถ้าเกิดคืนนี้เจอลาซิโอแล้วเกิดแบบอะไรขึ้นมานะ
คือเอาง่ายๆว่า2นัดเนี้ยถ้าตกรอบอ่ะโอ้โหโอกาสโดนปลดก็มี
หนักบอกเลยแต่เนี่ยค่ะอย่างโทมัสมูลเลอร์ <laughs> วันก่อนหลังเกมแพ้เลเวอร์คูเซ่นเห็นมูลเลอร์สัมภาษณ์แล้วเหมือนแบบ โมโหอะโมโหสุดๆอะ
โอ้บุลเลอร์เขา คลั่งชัยชนะอยู่แล้ว
เออใช่แต่คือเนี่ยค่ะเขาออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะว่าอยากให้โฟกัสกับเกมในรอบ 16 ทีมที่จะไปเยือนลาซิโอก่อนเนี่ยนะว่าแบบเป้าหมายของเราคือผ่านเข้ารอบต่อไปทุกคนคงไม่อยากอยู่ภายใต้ความกดดันนะแม้ว่าในรอบแบ่งกลุ่มจะชนะ
อืม อืม
5 เสมอ 1 เป็นแชมป์กลุ่มแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันมองว่าเหมือนมันเริ่มกันใหม่อะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเข้ารอบก็ต้องแสดงศักยภาพของทีมเพื่อไปต่อให้ได้ซึ่งเกมนี้มูลเลอร์เองก็มีลุ้นที่จะเป็นตัวจริงนะคะก็ทูเคิลเองต้องการผู้นำในสนามเหมือนกันที่คอยกระตุ้นเพื่อนระหว่างแบบเพื่อนร่วมทีมระหว่างเกมไม่ให้เสียสมาธิ
อืม
ก็อาจจะต้องใช้มูลเลอร์
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันส่วนเรื่องของ นักเตะที่มีแบบไม่ใช่มีปัญหามีประเด็นนิดนึงอย่างเดลิกนะคะที่ตอนนี้ อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานเขาก็ไม่ค่อยมีความสุข
ใช่
ในที่ของบาเยิร์นเนี่ยนะ
ครับ
ก็จนมีข่าวออกมาว่าอยากจะย้ายซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีอาร์เซนอลให้ความสนใจอันนี้ฟุตบอลทรานสเฟอร์เขาก็รายงานอันนี้พวกนี้มันจะเป็นข่าวแบบเหมือนออกแนว gossip ข่าวลือนะ
ครับ
ก็จะมีอาร์เซนอลให้ความสนใจแล้วก็กลายเป็นว่ายูไนเต็ดก็มีข่าวด้วยว่า
ลูกน้องเก่ามาโท อาแจกและฮอลแลนด์
ได้ไหม เอาจะแนวมาอีกละตำนานแนวอย่างนี้ละเขาเรียกอะไรเส้นทางนี้มาอีกละ
จบ คือถ้าเป็น
เจอกันมาก่อน
แล้วจะไปด่าเขาก็ด่าไม่ได้เต็มปากเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมสมมติว่าจะไปด่าเทนฮากว่าเนี่ยเอาแต่คนฮอลแลนด์นะโอ้ไปดูประวัติเฟอร์กี้นี่
อืม
โอ้โห UK Scottish
เอาแต่ก็เข้าใจได้เป็นเราเราก็รู้สึกว่าคุยกันง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับเยอะไปครับ
อืม
เยอะไปครับ
อืม
จะพูดดัตกันทั้งห้องแล้วเนี่ย
อืม